แม่
โอ้ โหกระโดดลูก
หนึ่งสอง
ไงล่ะ เดี๋ยวปิดก่อน
โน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  ทุกคนจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวนี้เกิดอะไรขึ้นเหรอแม่
ก็นี่ไง
แม่ซ่อนไว้แม่ซ่อนไว้
นี่ไงนี่อะไรชอบส่องกันปกติมันหมดไปพักนึงเนาะแต่ตอนนี้เรามีสต็อกเราเติมสต็อกอีกแล้ว ตอนนั้น PFC ฝากมาให้แต่ตอนนี้คุณพ่อฝากมาให้ ไง น้องรู้ค่ะทุกคนน้องรู้ว่าสต็อกขนมน้องจะอยู่ที่ไหนแต่
สายตาแบบจดจ้องมาที่แม่นะฮะหลังตู้ฮะ
นี่ตุ้มหิวน้ำตุ้มกินน้ำก่อนแป๊บนึงนะ ชิมไหม หนูรู้นะว่าหนม ตุ้มรู้ไหมหนมหนูอยู่ไหน โอ้โหพี่ขาม
อ่ะสักหน่อยอ่ะสักหน่อยแม่อ่ะสักหน่อย อ่ะสักหน่อยพ่อชื่ออะไรมาฝากอ่ะสักหน่อย
พ่อฝากมาก่อนเดี๋ยวตัวพ่อจะตามมาพรุ่งนี้โอเคเปล่า
จริงเปล่า อ่ะสักหน่อยนะ
เอ้ยแม่จ๋า
ไป ลุย
ลุย
ดูที่หนุ่มพ่อจะลอยแค่ไหน
นี่เป็น
ดูจากแผ่นหลัง
อะไร
การ
มาดูหน้าก่อนนะอ้อมมาดูหน้าก่อน
อันนี้ ดูการชะโงกดูนะฮะ
ตุ้มนั่งตุ้มนั่งลง
<laughs>
ตุ้มนั่งลง โอ้โห ใช้วิชาตัวเบา
ไอ้จุ้มของจุ้ม
ตุ้มใช้วิชาตัวเบาเหมือนพี่ขามเร็วๆเออ
จุ้ม จุ้มไม่เบาแม่ โอ้โห
ทันไหม
จุ้มไม่เบาแต่จุ้มชู่มากเลยฮะโอ้โหกรอบมากค่ะกรอบมาก
เออ มันคือไก่กรอบเนี่ยอยากชิมมากเลยขอชิมหน่อยได้ไหม
กรอบมาก กรอบมากเลยอ่ะอู้
อร่อย
จุ้มจุ้มจุ้มอร่อยนะจุ้ม ขออีกขออีกขออีก
ชิมละอร่อย
มันเหมือนอะไรอะปลาหมึกกรอบไหม
ไก่กรอบมันคือไก่กรอบเอาหมดแล้วเหรอตุ้ม แม่พี่ขามได้สองแล้วตุ้มโอ้โห
จุ่มเบาๆลูกจุ่มเบาๆ
ใจดีใจพ่อใจดีพ่อใจดี
จุ่มเอาขามปกติต้องเป็นน้องสิลูกที่กินเร็วๆเนี่ย
พ่อใจดี อุ้ย ตุ้มนี่มือลูกมือแม่ลูกใจเย็นๆ
จุ่มทำไมดุเดือดจังเลยลูก
แซ่บอ่ะเออนี่ต้องละมุนละไม
พี่ขามนำหน้าตลอดเลยอะแม่ปกติต้องเป็นน้องตูมสิ
อ่ะตุ้มโดดตุ้มโดด หนึ่งสองสาม โอ้โห
โอ้โห
อ้วนแต่ผิวนะจ๊ะทุกคน โอ้โหไม่ทันเลย
อะจุ่มอีกจุ่มอีกอะจุ่มอีกเร็วเร็วจุ่มจุ่ม
จุ่มหลอดจุ่มหลอดจุ่มหลอด
จุ่มจุ่มจุ่มโอ้โห
โอ้ ต้องทำภาพ slow motion ไหมเนี่ย
เอาพี่ครับพี่ครับพี่ครับ
เออ
โอ้โห อะจุ่ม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 แล้วจุ่ม
slow slow ลูก
หนึ่งสองโอ้
โอ้ย
แม่จุ่มเริ่มหนักก้น เอาอย่าให้โดดบ่อย
ขายังดีๆอยู่เลย ไม่โดดไม่โดดละ
เราจะกินหมดถุงเลยไว้ภายในวันเดียวไม่ได้นะลูกมันคือขนมมันไม่ใช่ข้าว
เอา โอเค ลืมตัวเลยแม่ลืมตัวเลย มีนมแพะอัดเม็ดด้วยนะ
ตบท้ายด้วยนมแพะเสริมสร้างอะไรนะแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย
แคลเซียม
จุ้มหมดแล้ว น้องหมดแล้วลูก ไปข้ามไปที่ทางนี้
หานมแพะก่อน
มาเก็บมาเก็บเก็บที่เหลือ
นี่อะไรอ่ะ
ทำไมมันเยอะแยะจังเลย
นี่คืออะไร cheese stick โอ้ย ชีส stick โอ้หลายอย่างจังเลย เอานมแพะไปก่อนแล้วกันที่ขามชอบ มันต้องของหวานต่อเนาะ ทุกคนจดจ้องมาก ตุ้มพร้อมแล้วแม่จ๋า
ดูตู้ก็อาจจะมีรอยแผลนิดนึงนะคะ
ใช่ตู้เราก็จะพังไปตามกัน
ใช่ปลวก
ปวก
หมา
ใครว่าปวกยังไม่ทันได้โดนยังใจเย็นๆยังโอ้โห
โอคลิปนี้อาจจะดูชุลมุนนิดนึงนะหมุนซ้ายหมุนขวานิดนึง
โอ้โห โอ้โหพี่ขามได้แล้วหนึ่งเม็ด
อะจุม
ตูมนี่ไม่กล้าเลยอะเมื่อกี้สวบมือไปแล้วอะ
มันต้องใช้แรงแม่มันต้องใช้แรงในการแบบ
ไม่นี่ไงมันเป็นชิ้นเล็กๆเลยเนี่ยพี่ขามละมุนละไมอะจูมาใหม่
อาขามตัว
โอ้โห
เบาๆอ่ะจุ่มตัวหนักอ่ะ
จุมชอบไหมขามชอบไหมโอ้ยจูม
จุ่ม
ใจเย็นลูก โอเคมันเป็นของหวานนะลูกติด
แม่ได้อ่านดีหรือเปล่ามันเป็นวิตามินเจริญอาหารหรือเปล่า
พลาดไปแล้ว ก็กินวิตามินเจริญอาหารไปไหนแล้ววิตามินเราเนี่ยฮะ
แม่นึกว่าเป็นขนมนะคะกะว่าให้ลูกกินนิดนึง
เขาบอกว่าบำรุง
พอให้กินไปสักพักนึงเอามาดูอ้าว
บำรุงขน
บำรุงขนช่วยเจริญอาหาร
บอกว่าแล้วทำไมช่วง มีช่วงหนึ่งน้องจุมผอมแล้วนะคะเพราะว่าพาไปวิ่งออกกำลังกายไม่ค่อยกินข้าวละแต่ตอนนี้อ้วนเหมือนเดิมแล้วตุ๊บตับแล้วเนี่ย
ถามกินน้อยไปหน่อยอะทุกคนน้องกินเยอะ
น้องขามมันไม่ชอบกินวิตามินเนี่ยไปไหนแล้วกล่อง หาไม่เจอ
เร็วๆนะบอกแม่เร็ว
นะไปซ่อนหรือเปล่า เอาวิตามินไปซ่อนหรือเปล่า
ขาดตอนอะ
เซ็งจงเซ็งจุงโอ้ อยากได้ชิ้นเหรอถามชอบมากฮะ มันแค่อันเม็ดให้ถามสักชิ้นหนึ่งดีกว่า อ๋อกินเสร็จแล้วก็ต้องขัดฟันนะโอเคเดี๋ยวแม่เอาสติ๊กขัดฟันให้แล้วกัน
อันนี้พวกตัวนี้ยังหาของกินอยู่โอ้พอได้ยินเสียงถุงนี่เหมือนแบบรีเฟกอะ
เอาสติ๊กขัดฟัน
จ้องจ้องอะไรนะจ้องเป็นตาเดียวกัน
ไม่ได้น้อยๆนะคะพ่อฝากมาเยอะเลย
นี่นะคะ
<laughs> ไม่ลูกจะเหมาไม่ได้วันเดียว พ่อใจดีจังเลยฝากมาให้ลูกเยอะเลยเดี๋ยวแม่จะเอาสติ๊กให้ขัดฟันให้ตบท้ายกัน มันแพ้อันเม็ดสติ๊ก ขัดฟัน โอ๊ตมิ้วเนี่ยหนูชอบเลย ไปขัดฟันแปรงฟันก่อนนอนเนาะใจเย็นใจเย็น โอเคโอ้ยเรื่อง
จุ๊บ
ไปลูกไปขัดฟันนะโอเค
แยกย้าย
แยกย้ายนะไปเราก็ไปกินหมูกระทะกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมานะดู ห่วงแค่ไหนดูน้องขามสิสองมือคุม ไม่รีบกินไปใหญ่ ขอให้ขัดฟันลูกตูม
ขัดฟันหรือกินกินจริงจังเลยอะโอเคค่ะทุกคน